สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเลิศฤทัยศิลปะอลังการ หรือน้องเซนลูกงูยิ้มค่ะ
ผมเป็นบ้านงูยิ้มครับ ยินดีต้อนรับสู่บ้านงูยิ้มครับ เย้
สวัสดีครับผมเคสมายสเน็กหรือเก่งวีนนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านมาพบกับ ความมหัศจรรย์ของงูเหลือมและงูหลามไทยนะครับ ที่สามารถ พัฒนาสายพันธุ์และสีสัน สวยงามอย่างมากมายนะครับจนเป็นที่ชื่นชอบของคนทั้งในและต่างประเทศนะครับเป็นสัตว์เลี้ยงยอดฮิต ชนิดหนึ่ง ของคนทั่วไปนะครับ มาดูกันแล้วมาภาคภูมิใจว่างูเหลือมและงูหลามไทยเนี่ย มีความสวยงามขนาดไหนครับ งูที่ผมสนใจและเลี้ยงอยู่ตอนนี้ก็คืองูขนาดใหญ่ของไทยนะครับโดยเฉพาะงูเหลือมและงูหลามนะครับ ซึ่งผมเล็งเห็นว่างูเหลือมและงูหลามของเราเนี่ยต่างประเทศได้ไปพัฒนาสายพันธุ์ให้มีสีสันและลวดลายสวยงามมากซึ่งธรรมชาติไม่มีนะครับ สามารถแยกย่อยเป็นลายต่างๆมากมายและสีสันสวยงามนะครับ ผมเกิดความสนใจขึ้นมา แล้วก็คิดว่างูเหลือมและงูหลามเนี่ยโดยเฉพาะงูเหลือมนะครับ เป็นงูที่มีเสน่ห์มากเลยคือเป็นงูขนาดใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ มีร่างกายที่ใหญ่โตมโหฬารนะครับ แล้วก็มี มีความหลากหลายทาง สีสันและลวดลายและสามารถที่จะเลี้ยงเป็นงูสวยงามได้นะครับ ประเทศไทยนะครับมีงู ขนาดใหญ่ทั้งสองชนิดคืองูเหลือมและงูหลาม งูเหลือมนี่เป็นงู ยาวที่สุดในโลกนะครับ แต่อนาคอนดาที่เราได้ยินกันเนี่ยเขาจะมีน้ำหนักหนักที่สุดในโลกนะครับ งูเหลือมบ้านเรานี่ยาวที่สุดในโลกแล้วก็มีงูหลาม นะครับเป็นอันดับสามของโลก ฉะนั้นบ้านเราเนี่ยมีงูขนาดใหญ่ถึงสองชนิดนะครับ งูชนิดนี้คืองูเหลือมนะครับ ถิ่นอาศัยก็อยู่ทั่วไปในประเทศไทยนะครับ โดยเฉพาะกรุงเทพมหานครนี่จะเยอะมากเลยนะครับที่ได้ยินข่าวกันว่าไปจับงูมีเจ้าหน้าที่ไปจับงูที่เข้าบ้านคนเนี่ยก็คือตัวนี้ส่วนมากนะครับ ลักษณะของงูเหลือมก็คือเป็นงูขนาดใหญ่ยาวที่สุดในโลกนะครับ คนมักจะสับสนระหว่างงูเหลือมกับงูหลามนะครับ งูเหลือมเนี่ยถ้าเราดูง่ายๆเลยคือ ลักษณะสีเขาจะเป็นน้ำตาลอ่อนอมเหลืองนะครับแล้วก็ลายเขาจะเป็นลักษณะฟันปลานะครับถ้าเราสังเกตดูนะครับ ดูด้านข้างนะครับฟันปลานะครับแล้วก็มีจุดสีขาว ทั่วตัวนะครับเป็นลักษณะจุดนะครับ หัวของเขานะครับ จะไม่มีลายนะครับถ้าสังเกตดูได้จะเรียบๆแล้วมีขีดอีกเส้นหนึ่งนะครับ ลูกตานะครับจะมีสีส้มนะครับซึ่งแตกต่างกับจากงูหลามนะครับ ตัวนี้นะครับคืองูหลามนะครับที่เขาสับสนกันว่างูเหลือมกับงูหลามแตกต่างกันยังไงนะครับลักษณะของงูหลามนะครับรูปร่างจะอ้วนและสั้นกว่างูเหลือมตัวเมื่อกี้นี้นะครับ และลายจะออกเป็นสีน้ำตาลไหม้ซะส่วนมากนะครับลายจะลักษณะเป็นจุดเป็นดวง นะครับถ้าเราสังเกตดีๆนะครับเห็นไหมครับ นะครับและสีสันนี่จะน้อยกว่างูเหลือมมากเลยนะครับครับที่ดูง่ายที่สุดนะครับคือช่วงหัวของงูนะครับถ้างูหลามเนี่ยลักษณะหัวจะมีลายที่เขาที่เขาพูดว่าลูกศรนะครับ นี่นะครับ หรืออีกในหนึ่งก็จะดูว่าเหมือนอึ่งอ่างนะครับ เห็นไหมครับจะเหมือนอึ่งอ่างนะครับ นะครับ ลูกตานะครับจะเป็นสีน้ำตาลนะครับ งูนะครับเป็นสัตว์เลือดเย็นนะครับ ไม่มีหูเพราะฉะนั้นเวลาเราพูดเสียงดังเนี่ยงูจะไม่ได้ยินเราแต่งูจะรับรู้ด้วยการที่ว่างูนอนอยู่กับพื้นนะครับแล้วก็รับ แรงสั่นสะเทือนจากจากจากที่เราเดินไปไปสัมผัสอะไรนะครับ ส่วนลิ้นเนี่ยก็จะรับรับรู้อากาศภายนอกนะครับให้รับรู้ว่าเหยื่อเนี่ยเดินไปทางไหนนะครับ แล้วก็งูก็จะตามเหยื่อไปนะครับก็งูจะแลบลิ้นมานะครับแล้วก็สัมผัสดูทางอากาศนะก็จะรู้ว่า ลิ้นก็เหมือนดมกลิ่นนะครับจะรู้ว่าเป็นสิ่งสิ่งไหนเป็นเหยื่อชนิดใดนะครับนะครับแล้วงูก็จะตามเหยื่อไปแล้วก็จะรู้โดยวิธีการจับความร้อนของเหยื่อนะครับมีประสาทสัมผัสที่ตาและก็การจับความร้อนด้วยนะครับ การล่านะครับงูส่วนมากก็จะขู่ก่อนนะครับแล้วก็จ้องจ้องจ้องหน้ามาจ้องมาทางเราตลอดเวลาแล้วก็งอคอเป็นตัว เอส นะครับเพราะเพื่อเตรียมสปริง ในรัศมีการฉกนะครับ อาณาเขตในการล่านะส่วนมากงูเหลือมเนี่ยจะอยู่ริมน้ำนะครับส่วนงูหลามเนี่ยจะอยู่ประมาณพื้นที่แห้งแล้งหน่อยนะครับ นะครับงูเหลือมเนี่ยอาจจะพบว่ายน้ำในลำคลองเลยนะครับหรือริมน้ำทั่วไปเนี่ยงูเหลือมสามารถที่จะลงไปว่ายน้ำได้นะครับ โดยธรรมชาตินะครับงูจะกินพวกสัตว์เลือดอุ่นทั่วไปนะครับเช่นหนูก็